เราเห็นการเด็ดฝ่ายบริหารก็คือผู้นำอย่างคุณเศรษฐาทวีสิน แล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านอย่างคุณพิธา แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับทุกท่านถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเราจะเห็นว่าอำนาจ นิติบัญญัติอำนาจฝ่ายบริหารถูก จัดการ หรือว่าถูกลดทอนด้วยอำนาจฝั่งที่3ครับนั่นก็คืออำนาจจากตุลาการนั่นทำให้มีศัพท์วิชาการเกิดขึ้นคือคำว่าตุลาการธิปไตย อำนาจจากปลายกระบอกปืนกำลังเคลื่อนมาที่อำนาจที่อยู่ในมือ อยู่ในค้อนนั่นก็คืออำนาจที่อยู่ในมือขององค์กรอิสระนั่นเอง
The secret sauce. Executive Espresso.
The Secret Sauce Summit 2024 Event สำหรับนักธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event ตุลาการธิปไตย เกิดอะไรขึ้นกับเกมอำนาจของการเมืองไทย ผมเชื่อว่าในรอบ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาในเดือนสิงหาคม เราเห็นเหตุการณ์ที่ผมเชื่อว่าหลายท่านไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น หลักๆ2เหตุการณ์ก็คือผู้นำฝ่ายค้านนะครับก็คือพรรคก้าวไกลในอดีตเนาะตอนนี้คือพรรคประชาชน ก็ถูกยุบพรรคไปทำให้ผู้นำฝ่ายค้านในฝั่งนิติบัญญัติ ต้องหลุดออกไปนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์แรก เหตุการณ์ที่2เกิดขึ้นใกล้เคียงกันและอาจจะเซอร์ไพรส์กว่าเหตุการณ์แรกนะครับก็คือเรื่องของผู้นำฝ่ายบริหาร นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน ก็ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งแม้ว่าในปัจจุบันนี้วันที่ผมอัดนี้เราได้ชื่อของนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับแล้วก็ เรื่องของครม.เรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินฝ่ายบริหารก็กำลังจะดำเนินไป แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับทุกท่านถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเราจะเห็นว่า อำนาจ นิติบัญญัติ อำนาจฝ่ายบริหาร ถูก จัดการ หรือว่าถูกลดทอนอำนาจของตัวเองนั้น ด้วยอำนาจฝั่งที่3ครับ นั่นก็คืออำนาจจากตุลาการ นั่นทำให้มีศัพท์วิชาการเกิดขึ้นคือคำว่าตุลาการธิปไตย ปกติเราจะได้ยินคำว่าประชาธิปไตยใช่ไหมครับก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน แปลแบบตรงตัวตุลาการธิปไตยก็คืออำนาจอธิปไตย เป็นของตุลาการ หลายท่านก็คงจะนึกออกนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ก็คือเรื่องขององค์กรอิสระ โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาชวนกันคุยก็คือ อยากจะชวนชี้ให้เห็นถึงประเด็น คำที่คุณอานันท์ปันยารชุนใช้ก็คือความผิดปกติของสังคมไทย ความบิดเบี้ยวของสมดุลอำนาจ ในการเมืองไทย ซึ่งอันนี้จะส่งผลในระยะยาวแน่นอนครับ โดยเฉพาะรายการเราพูดเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมครับ เศรษฐกิจจะไม่สามารถ ดำเนินต่อไปได้เลย ถ้าเกิดว่าสังคมไม่เกิดสิ่งหนึ่งก็คือ trust ความไว้เนื้อเชื่อใจในสถาบันต่างๆ และในปัจจุบันมันก็เกิดสิ่งนั้นครับ มันไม่เกิด trust ซึ่งกันและกัน มันเกิดการใช้อำนาจที่มีคนตั้งคำถาม อย่างที่คุณอานันต์ใช้คำว่า justice must be seen to be done หมายความว่าไม่ใช่ว่ากระทำเสร็จแล้วอย่างเดียว แต่ว่าต้องเป็นที่ประจักษ์ในสายตาคนด้วย ถ้าเกิดถามทุกท่านที่ดู YouTube หรือว่าฟังพอดแคสต์ในตอนนี้ว่า ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ต่อคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ ในช่วงใกล้ๆกันนี้ ผมเชื่อว่าคงจะมีหลากหลายความคิดเห็นแน่นอน ผมอยากจะชี้เห็นประเด็นนะครับว่าตอนนี้ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน อำนาจจากปลายกระบอกปืน นั่นก็คือการรัฐประหาร ที่เป็นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญ ของผู้ที่กุมอำนาจหรือว่าชนชั้นนำในสังคมไทยในการเมืองไทย กำลังเคลื่อนย้ายมาครับเพราะว่าการรัฐประหารนั้นในปัจจุบันนี้เป็นที่ยอมรับได้น้อยลงไปเรื่อยๆมีต้นทุนสูงมาก แต่อำนาจจากปลายกระบอกปืน กำลังเคลื่อนมาที่อำนาจที่อยู่ในมือ อยู่ในค้อน นั่นก็คืออำนาจที่อยู่ในมือขององค์กรอิสระนั่นเอง หลายคนพูดว่านี่คือเครื่องมือหนึ่ง ในการใช้ เพื่อ สร้างอำนาจของตัวเอง เริ่มต้นก่อนครับผมอยากจะอ้างสิ่งที่อาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในเว็บไซต์ประชาไท ตั้งข้อสังเกตว่า ช่วงเวลาสั้นๆครับอาทิตย์2อาทิตย์เท่านั้นเองในเดือนสิงหาคม เราเห็นศาลรัฐธรรมนูญทำรัฐประหาร2ครั้งอันนี้คือคำพูดของอาจารย์ประจักษ์นะครับนั่นก็คือเด็ดฝ่ายบริหารก็คือผู้นำอย่างคุณเศรษฐาทวีสินแล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านอย่างคุณพิธาจากพรรคก้าวไกล ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าครั้งแรกในมุมมองของอาจารย์ประจักษ์ ก็คือการยุบพรรคก้าวไกล ใช้คำว่ามีการใช้เรื่องของการก้าวล่วงไปในฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็ตีความว่าการกระทำ ของพรรคก้าวไกลเพื่อแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ผ่านกลไกรัฐสภา เป็นเรื่องของการล้มล้างการปกครองดังนั้นก็นำไปซึ่งของการยุบพรรคนะครับตอนนั้นก็มีคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าตัวเลข14 ล้านไม่เท่ากับ9เพราะว่า9ก็คืออำนาจจากศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ประจักษ์ตั้งข้อสังเกต และครั้งที่2ก็คือเด้งนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือก้าวล่วงฝ่ายบริหารนั่นเอง ซึ่งอันนี้ถือได้ว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากเลยทีเดียว อาจารย์ประจักษ์ก็เลยมอง2กรณีนี้ที่เกิดขึ้นว่าสังคมไทยกำลังเจอกับสิ่งที่เรียกว่า ตุลาการธิปไตย หรือ สภาวะที่ตุลาการเป็นใหญ่ มีอำนาจสูงสุดเด็ดขาดเหนือฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ซึ่งปกติถ้าเราเรียนกันตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับประชาธิปไตยนี่มี3อำนาจ ใหญ่เลยที่ต้องสมดุล นิติบัญญัตินะครับก็คือในสภาทั้งสภาล่างสภาสูงในการออกกฎหมายต่างๆ ฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาล แล้วก็ตุลาการ นี่คือ3อำนาจ ที่ต้องถ่วงดุลกันอย่างยิ่ง ซึ่งในกรณีนี้อาจารย์ประจักษ์บอกว่าไม่ได้พูดแค่ตัวศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียว แต่ยังพูดถึงองค์กรอิสระอื่นๆเช่นปปช.สตง.กกต.ไม่ได้มีที่มายึดโยงจากประชาชน แต่กลับมีอำนาจเหนือกว่าฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายบริหารซึ่งอย่างน้อยๆที่สุดก็มีที่มายึดโยงกับประชาชนมากกว่า นี่จึงเป็นสภาวะที่น่ากลัวมากของสังคมการเมืองไทย โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสุดๆครับทุกท่าน เสถียรภาพทางการเมืองนั่นหมายความว่าเกมมันล้มกระดานได้ตลอด วันนี้เวลาเราพูดถึงเสถียรภาพทางการเมืองเวลาเราพูดถึงความนิ่ง ของนโยบายความแน่นอนเชิงนโยบายจะมีผลต่อเศรษฐกิจมากมาย นักลงทุนเวลาจะลงทุนหรือเราจะทำธุรกิจหรือผมเองที่เป็นนักธุรกิจเวลาจะลงทุนทำอะไรเนี่ย ผมต้องเห็นความแน่นอนก่อนในเชิงนโยบายว่าเอาจริงแน่มาทางนี้ ไม่เห็นการกลับไปกลับมา แต่เมื่อเสถียรภาพทางการเมืองมีความเสี่ยง จากอำนาจตุลาการในวันนี้ มันก็จะส่งผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยครับ คำว่าตุลาการธิปไตยนี้จริงๆเป็นคำที่ นักวิชาการระดับโลกก็ใช้กันนะครับผมขออ้างอิงจากคุณแรนเฮิร์ช จากเว็บไซต์ 101 นะครับ เขาบอกว่าตุลาการธิปไตยนั้นเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากแนวความคิดระบอบรัฐธรรมนูญใหม่ ที่แพร่กระจายตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 20 โดยอาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลครับ ได้อ้างอิงถึงนักวิชาการระดับโลกก็คือศาสตราจารย์แรนเฮิร์ช ที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยโตรอนโตเขาตั้งข้อสังเกตครับว่า เมื่อสถาบันการเมืองแบบผู้แทน คงอยู่ภายใต้ระเบียบทางสังคมที่ ชนชั้นนำจารีตยังคงสามารถครองพื้นที่ได้ อำนาจอธิปไตยของรัฐสภา ก็จะเป็นหลักสำคัญ ในขณะที่อำนาจอธิปไตยอื่นๆอาจจะถูกจำกัดไว้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดชนชั้นนำยึดครองได้ มันก็จะดำเนินไป แต่เมื่อใดก็ตามครับที่ชนชั้นนำจารีตเริ่มสูญเสียความสามารถในการควบคุมสถาบันทางการเมืองเหล่านี้ พวกเขาก็จะเริ่มกล่าวถึงปัญหา เขาจะใช้คำนี้คือเผด็จการเสียงข้างมาก Tyranny of the Majority และนำไปสู่การปรับบทบาทของฝ่ายตุลาการ บางคนเคยมีคนใช้คำนี้ว่าตุลาการภิวัตน์เคยได้ยินไหมครับ ก็คืออภิวัตน์คือตุลาการมีบทบาทในสังคมเข้ามามากกว่าแค่ปกติ แล้วก็จะโยกอำนาจการตัดสินใจนโยบายสำคัญ ไปให้กับฝ่ายตุลาการ โดยภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือในความเป็นกลางของตุลาการจะทำให้ไม่ต้องเผชิญความเสี่ยงในลักษณะเดียวกันหากประเด็นข้อขัดแย้งดังกล่าวถูกนำไปพิจารณาในทางการเมือง คุณเฮิร์ชเนี่ยเห็นว่าแนวโน้มในการขยายอำนาจตรวจสอบของตุลาการที่เกิดขึ้นในระดับโลกนั้น หัวใจสำคัญกลับเป็นการพยายามทำให้อำนาจในการตัดสินใจนโยบาย มีความเป็นอิสระจากการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ทำให้ตุลาการกลายเป็นองค์กรที่มีอำนาจเหนือกว่าสถาบันการเมืองอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหนือกว่าฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร กรณีการยุบพรรคการเมืองการตัดสินให้การเลือกตั้งถูกต้องตามกฎหมายการจำกัดอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติในการเสนอกฎหมายการควบคุมฝ่ายบริหารในการกระทำต่างๆที่เป็นปัญหาการเมือง ล้วนเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะที่เรียกว่าตุลาการธิปไตยครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เรากำลังเจอกันอยู่ สถานการณ์ที่เรากำลังเจอกันอยู่เกมอำนาจของการเมืองไทย เราต้องยอมรับครับว่าในเชิงวิชาการเราเห็นเลยว่าอำนาจของตุลาการนั้นสูงขึ้นจริงๆทีนี้ถ้าเกิดกลับมาดูที่ประเทศไทยการเมืองไทยกันบ้าง เราลองย้อนกลับไปดูกันครับว่าในรอบ 20 ปีที่ผ่านมานั้น การเข้ามามีส่วนขององค์กรอิสระ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเอาแค่ว่าคดีใหญ่ก็พอนะ ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญได้ถอดถอนนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้น 4 คน คุณสมัครสุนทรเวชปี 2551 ในปีเดียวกันนั้นก็มีนายกอีกท่านหนึ่งที่ถูกถอดถอนเช่นเดียวกันก็คือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ ในปี 2557 ครับก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็ล่าสุดครับก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนั่นเองในขณะเดียวกันครับคำตัดสินต่อฝ่ายนิติบัญญัติหรือการยุบพรรคการเมือง ก็มีเช่นเดียวกันเอาเฉพาะพรรคใหญ่ๆที่เราเห็นเป็นข่าว ละกันนะเราจะเห็นนะครับว่ามีการสั่งยุบพรรคการเมืองหลายต่อหลายพรรค ทั้งพรรคที่จริงๆก็เป็นเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเกิดใหม่นะเขาก็ไปตามไปยุบอีกไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลล่าสุดใช่ไหมครับพรรคอนาคตใหม่พรรคไทยรักษาชาติมัชฌิมาธิปไตยพรรคชาติไทยและพรรคพลังประชาชนอันนั้นตอนนั้นถูกยุบทั้ง3พรรคพร้อมกันถ้าใครจำกันได้ในปี 2551 นะครับ แล้วก็พรรคไทยรักไทย30 พฤษภาคม 2550 นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นข้อเท็จจริงว่ามีอำนาจสูงจริงๆทีนี้ถามว่าแล้วจุดเริ่มต้นขององค์กรอิสระหรือคำถามแบบเบสิกที่สุดครับเราตั้งคำถาม start with why ใช่ไหมครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีไว้ทำไม องค์กรอิสระถูกตั้งมาทำไม แม้แต่คุณอานันท์ปันยารชุน ก็ยังให้สัมภาษณ์กับรายการ The Secret Sauce นะครับท่านนี้เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมเป็นประธานในการยกร่างและพิจารณารัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งตอนนั้นมีองค์กรอิสระเกิดขึ้นนะครับเป็นครั้งแรก บอกว่ารัฐธรรมนูญไทยนั้นมีความแปลกประหลาดเพราะสร้างปัจจัยให้เกิดคดีทางการเมืองขึ้นมากมายและท่านก็พูดเองนะครับว่า ในเชิง concept ขององค์กรอิสระมันดี แต่ที่มาที่ไป เราต้องมองให้ลึกกว่าแค่องค์กรอิสระเพราะคนที่บริหารองค์กรอิสระคนที่เป็นคนตัดสินใจองค์กรอิสระ ก็คือคนครับถูกไหมฮะก็คือคนไทย คำถามคือ เราจะไว้ใจคนที่มันนั่ง เป็นคนตัดสินใจได้อย่างไร คนที่ถูกคัดเลือกเป็นปปช. คนที่ถูกคัดเลือกเป็นกกต. คนที่ถูกคัดเลือกเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ที่มาที่ไปมาจากไหน อำนาจมีมากน้อยแค่ไหน และตัวเขาเหล่านั้นเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ามีความเป็นกลางเป็นธรรมเที่ยงธรรมจริงๆ อันนี้เป็นคำถามที่คุณอานันท์ปันยารชุนก็เคยตั้ง ผมเลยอยากจะย้อนกลับไปสักเล็กน้อยนะครับว่าที่มาที่ไปขององค์กรอิสระซึ่งเริ่มต้น ปฐมบทเนี่ยในรัฐธรรมนูญปี 40 ในตอนนั้นเนี่ย มันเป็นอย่างไร จริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยก็ไปเรียนรู้จากต่างประเทศนะต่างประเทศเขาก็มีการใช้องค์กรอิสระอยู่บ้างเช่นเดียวกัน ที่มาที่ไปก็คือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหาร ฝ่ายการเมืองเนี่ยแหละครับ จะต้องมีการถูกถ่วงดุลอาจจะต้องมีคนที่มาตรวจสอบเพื่อคือระบบประชาธิปไตยจริงๆหัวใจสำคัญไม่ใช่แค่การเข้าไปเลือกตั้งถูกไหมครับหัวใจสำคัญคือการมีส่วนร่วมและการ check and balance ว่า สิ่งที่ทำอยู่นั้นมันเป็นอย่างไรซึ่งช่วงแรกที่ตั้งมาก็ตั้งด้วยความตั้งใจดีนะครับองค์กรอิสระต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งปปช.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ ในตอนนั้นเองการคัดเลือกที่มาที่ไปนะครับของตัว องค์กรอิสระเนี่ย มันไม่เหมือนกับในปัจจุบัน ถามว่าไม่เหมือนอย่างไร อันนี้เป็นภาพจาก iLaw นะครับ ลองดูตามภาพครับ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี 40 เป็นต้นมา เวลาที่มีการคัดเลือกเอาเฉพาะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วกันนะครับ หัวใจสำคัญคือสวนะครับ สวเนี่ยมีบทบาทสูงมาก แต่ว่าสวในอดีตมันก็ไม่เหมือนกับสวในปัจจุบันถูกไหมครับ สวในอดีตมีการเลือกตั้ง ย้อนกลับไปครับ ข้อมูลจาก iLaw บอกว่าตอนที่ประเทศไทยมีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการกำหนดให้สัดส่วนของคณะกรรมการสรรหาของทุกองค์กร ต้องมีตัวแทนของทุกพรรคการเมืองในสภา และมีนักวิชาการ ซึ่งเป็นอธิการบดีของสถาบันอุดมศึกษาของรัฐเข้าไปด้วย อีกทั้งผู้ที่จะให้ความเห็นชอบบรรดาผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระก็คือวุฒิสภา ในวงเล็บว่าวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ โดยเฉพาะจุดตัดสำคัญก็คือการรัฐประหารในปี 49 มีการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นปี 2550 ตอนนั้นมีการกำหนดให้มีการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอยู่ในมือของศาล แล้วก็ลดสัดส่วนของคณะกรรมการสรรหาที่เป็นนักการเมืองลง แล้วก็ตัดสัดส่วนนักวิชาการออก อีกทั้งผู้ที่จะให้ความเห็นชอบบรรดาผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนั้น คือวุฒิสภา ซึ่งมาจากการเลือกตั้ง 76 คน และการสรรหา 74 คน แต่หลังจากนั้นครับ พอมาหลังการรัฐประหารเมื่อปี 2557 และมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 2557 ตอนนั้นก็มีการกำหนดให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช. ก็คือสภาที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.นั่นเอง ทำหน้าที่แทนวุฒิสภา ซึ่งรวมไปถึงการแต่งตั้งองค์กรอิสระ ทำให้คณะรัฐประหารเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการแต่งตั้งสรรหาองค์กรอิสระ ทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นปปช.ศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคตง.คณะกรรมการเลือกตั้ง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และล่าสุดครับตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ยังคงกำหนดให้องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญมาจากความเห็นชอบของวุฒิสภา แต่ทว่าในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญกำหนดให้ในระยะเวลา 5 ปีแรกของสวประกอบด้วยสมาชิก 250 คน ซึ่งจริงๆแล้วมีที่มาจาก 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคสช.แต่งตั้งคณะกรรมการ 2 มาจากผู้ที่เป็นสวโดยตำแหน่ง 6 คน และ 3 ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.จัดให้มีการเลือกสวโดยแบ่งกลุ่มอาชีพเลือกกันเอง 200 คน และนำรายชื่อให้คสช.เลือกให้ 50 คน ซึ่งถ้าโดยสรุปทั้งหมดก็อย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าคสช.จะเป็นคนคัดเลือกสวทั้ง 250 คนด้วยตัวเอง ดังนั้นองค์กรอิสระที่ต้องมีการแต่งตั้งใหม่ภายใน 5 ปี จะมาจากความเห็นชอบของสภาที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.นั่นเอง แล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ ก็คือปี 2567 เราก็มีสวใหม่แล้วถูกไหมครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นระบบการเลือกสวที่ ค่อนข้างจะซับซ้อนมาก อย่างที่หลายคนทราบกัน แล้วก็ถ้าเราดูเราก็จะเห็นว่าที่มาของสวในชุดใหม่นี้ก็มีการตั้งคำถาม จากทางประชาชนว่า มันมีที่มาที่ไปที่มาจากประชาชนจริงหรือไม่ นั่นหมายความว่าตอนนี้ครับอำนาจของสวในการมีบทบาทในการเห็นชอบ ในการมอง เรื่องของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระต่างๆนั้น ถือได้ว่ามีบทบาทที่สูงมากๆครับ ฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า อำนาจขององค์กรอิสระตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญมากๆนะครับ ถึงขนาดที่อาจารย์สุรชาติบำรุงสุขครับจากรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้บอกว่าตามทฤษฎีประชาธิปไตยมี3เสาหลักรัฐบาล รัฐสภา ศาล วันนี้เพิ่มอีก1เสาหลักคือองค์กรอิสระ คือองค์กรอิสระนั้นแทบจะชี้เป็นชี้ตายได้เลย คือมีอำนาจค่อนข้างมากและที่มาขององค์กรอิสระ มันก็ไม่ได้โปร่งใส คือองค์กรอิสระโดยตัวเนื้อแท้มัน โดย essence ของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเพื่อถ่วงดุล เกิดมาด้วยความตั้งใจที่ดี แต่ก็อย่างที่คุณอนันต์บอกครับว่าเมื่อที่มาที่ไปที่ผมกล่าวไปแล้วว่าในปัจจุบันสวซึ่งก็มีที่มาที่ไปที่มีคำถามจากประชาชน ถือได้ว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับในการที่จะกำหนด ตัวแทนเข้าไป ที่ยืนอยู่ในองค์กรอิสระ นี่จึงเป็นคำถามตัวโตๆครับว่าแล้วระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย rule of law นิติรัฐนิติธรรม ที่จะเดินต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ผมคิดว่าหัวใจสำคัญที่สุดในตอนนี้ ที่เรามองอยู่ที่หลายคน ตั้งข้อสังเกตแล้วก็พยายามจะ หาข้อเสนอแนะ ว่าแล้วเราจะแก้ไขเรื่องนี้กันอย่างไรเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร เมื่อรัฐประหารจากปลายกระบอกปืน มันเปลี่ยนภาพมันแปลงกาย มาเป็นสิ่งที่อาจารย์ประจักษ์บอกว่ามันใช้รัฐประหารด้วยตัวค้อน สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้กลับไปที่รากฐานครับ นั่นก็คือตัวรัฐธรรมนูญ จึงมีหลายฝ่ายเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับเช่นเดียวกันว่า1ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลคุณเศรษฐาความคืบหน้าเรื่องนี้ค่อนข้างน้อยมากๆนั้นไม่แปลกใจครับทำให้หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องว่าให้นักการเมืองไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนก็ตามที ช่วยกัน เพื่อแก้ไข การสร้างเสริมองค์กรอิสระให้ดีขึ้นผมไม่อยากใช้คำว่าปฏิรูปอย่างเดียวแต่ว่าสร้างเสริมองค์กรอิสระให้ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนองค์ประกอบกระบวนการในการได้มาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ การตีกรอบลดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสม หรือการสร้างระบบตรวจสอบถ่วงดุล ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ เพราะถ้าเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้ เราก็จะเห็นเหตุการณ์ที่เราเห็นในรอบ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา ดำเนินต่อไป และนั่นมันก็จะเป็นวงจร ที่หลายคนไม่อยากจะเห็นเป็นวงจรอุบาทครับ ที่ทำให้การเมืองไทยวนไปวนมา เมื่อกำลังจะเดินกระดานไปข้างหน้า อาจจะไม่ถูกใจใคร ก็อาจจะเกิดการที่ล้มกระดานได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมเลยเชื่อว่าในวันนี้ถ้าเรามองนะครับว่า อำนาจมีนิติบัญญัติ มีบริหารมีตุลาการ ถ้าเรามองคนที่ใช้อำนาจในตอนนี้ฝั่งฝ่ายที่มีพลังถ้าเราลองแบ่งกันออกมาผมเคยไปพูดที่งาน14ตุลาครบรอบ50ปี ซึ่งถ้าเราอ้างอิงถึงอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริครับ ท่านเคยจำแนก หรือว่าแบ่งแยก ตามกลุ่มหรือพลังในสังคมไทย ในงานปาฐกถารำลึกเหตุการณ์14ตุลาเมื่อปี2562ผมก็เคยใช้ สิ่งที่อาจารย์แบ่งมาเนี่ยไปเล่าต่อนะครับ วันนี้อยากจะฉายภาพให้เห็นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วลองสะท้อนกลับมาที่สถานการณ์ในปัจจุบัน อาจารย์บอกมี5กลุ่มหรือพลังด้วยกัน 1. ฝ่ายสถาบันกษัตริย์และเครือข่าย 2. ฝ่ายข้าราชการสถาบันทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารบกครับ 3. ฝ่ายเงินทุนนักธุรกิจนายทุน 4. ฝ่ายชนชั้นกลางและสื่อมวลชน 5. ฝ่ายมวลชนและพระสงฆ์นี่คือฝ่ายที่สลับกันนะครับมีอำนาจต่างๆขึ้นมาแล้วก็แย่งชิงมงกุฎนั่นแหละก็คืออยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจ ผมคิดว่าถ้าเราลองใช้วิธีการแบ่งลักษณะแบบนี้อย่างที่อาจารย์ชาญวิทย์พยายามจะแบ่งให้เห็นเนี่ย จริงๆในตลอด 70-80 ปีที่ผ่านมาก็มีการแย่งชิงอำนาจสับเปลี่ยนกันไป ตลอดเวลาถูกไหมครับ แต่ในวันนี้ถ้าเราลองดูเนี่ยถ้าเราลองแบ่งเนี่ย เราจะเห็น3พลังละกัน ที่ผมคิดว่าเป็นพลังที่มีอำนาจ ค่อนข้างมาก1ก็คือฝ่ายชนชั้นนำแล้วก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องฝ่ายจารีตนิยมบางคนอาจจะบอกเป็น establishment แล้วก็ฝ่ายนายทุนที่อาจจะอยู่กับฝ่ายชนชั้นนำ2ก็คือฝ่ายที่ตอนนี้เป็นผู้บริหารของประเทศนะครับก็คือฝ่ายเพื่อไทย นะครับก็คือฝ่ายคุณทักษิณฝ่ายคุณอุ๊งอิ๊งนะครับตอนนี้กำลังมีอำนาจค่อนข้างมาก ในอดีตเนี่ยฝ่ายเนี้ย รอบ20ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็โดนเรื่องของการยุบพรรคโดนคดีอะไรต่างๆมากมาย ก่อนหน้านี้ถือได้ว่าฝ่ายเพื่อไทย หรือว่าฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างจะเสรีนิยม liberal ใช่ไหมครับคือหัวก้าวหน้ามากนำระบบใหม่ๆเข้ามา แต่ในปัจจุบันนี้นักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าตอนนี้ฝั่งนี้เริ่มเข้ามาที่เป็น moderate ละ ก็คือฝ่ายกลางๆแล้วอาจจะค่อนไปทางขวาด้วยซ้ำก็คือค่อนไปทางอนุรักษ์นิยม ค่อนไปทางหนึ่งเมื่อกี้ด้วยซ้ำและในปัจจุบันหลายคนก็มองด้วยซ้ำครับว่าฝ่ายชนชั้นนำกับฝั่งเพื่อไทยตอนนี้จับมือกันแล้วใช่ไหมครับเราเห็นจากฝั่งพรรคร่วมรัฐบาล ที่มีการข้ามขั้วข้ามไปจับมือกับพรรคที่เป็นพรรคตัวแทนทหาร พรรคตัวแทนอนุรักษ์นิยม แบบนี้เป็นต้น ส่วนพลังที่ 3 ก็คือพลังของฝ่ายเสรีนิยมหรือ liberal ก็คือพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่พรรคประชาชนนั่นเองนะครับนี่เป็น 3 พลังที่กำลังมีการคานอำนาจกันอยู่มีการดึงชักกระเยาะ กันอยู่ โดยเฉพาะสองฝั่งแรกนะครับที่ตอนนี้มีอำนาจค่อนข้างมากในยุคปัจจุบัน ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกอะไรในช่วงท้าย นอกจากอยากจะให้ช่วยกันตรวจสอบองค์กรอิสระอยากจะให้ช่วยกันตั้งคำถามถึงอำนาจ ที่เกินขอบเขตหรือไม่ขององค์กรอิสระ ผมคิดว่าถ้าเราอยากจะสร้างกติกา ที่มันไม่บิดเบี้ยว สังคมที่ปกติของสังคมการเมืองการจัดสรรอำนาจซึ่งนี่คือหัวใจของประชาธิปไตย ที่ดำเนินตามครรลองไป สิ่งสำคัญก็คือทั้งสองฝั่งนี้ครับชนชั้นนำ ฝั่งที่กำลังบริหารประเทศในปัจจุบันนี้ แล้วก็ฝั่งที่เป็นเสรีนิยม อาจจะเห็นต่างกันได้หลายเรื่องมากๆแต่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมาพูดคุยกัน เพื่อหาจุดร่วมที่สำคัญที่สุดในวันนี้ เพราะมิฉะนั้น ผมไม่คิดว่าประเทศไทยจะเดินต่อไปได้เลย ประเทศไทยจะเดินต่อไปไม่ได้ถ้ากติกาต่างๆเหล่านี้ ยังบิดเบี้ยวยังมีช่องโหว่ ยังมีการใช้อำนาจ ที่เกินดุล กว่าที่ควรจะเป็น นั่นก็คือหลักของ rule of law นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ถามว่าสื่อมวลชนหรือประชาชนที่ทุกท่านดูอยู่ ผมเองก็ไม่ได้มีอำนาจนะครับเราทำอะไรได้บ้างอย่างน้อยเราตั้งคำถาม เราตรวจสอบ การใช้อำนาจ ที่เกินดุล และเราพยายามเรียกร้องให้เกิดการแก้ไข สร้างกติกา ที่เป็นธรรม ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป สวัสดีครับ